อยากดูของแท้อยากดูของแพงคลิปที่แล้วที่คนดูมาในเรื่องของเบรกเห็นกันมาเยอะนะครับว่าเบรกแท้ราคาหลักแสนเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จัดมาให้อีกครับว่าเบรกแท้เราไล่กันไปเลยตั้งแต่หลักแสนนะครับ Endless ฟ้า Endless Monoblock หลายแสนนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Brembo แท้นะครับราคาที่เร้าใจกว่าเดิมนะครับคลิปนี้รวมมาให้ว่าอาทิตย์นี้ทั้งญี่ปุ่นยุโรปเบรก เอฟ ห้าสิบห้า เบรก เอฟ สี่สิบ เบรก ซี ที เอส วี Endless ที่ถามว่า AZC มี Endless แท้จำหน่ายหรือเปล่าอาทิตย์นี้ผมรวมมาให้แล้วบอกเลยว่าแต่ละคันโอ้โหทั้งญี่ปุ่นยุโรปหลายๆคันคุณไม่เคยเห็นแน่นอนว่าเฮ้ยเบรกสีแบบนี้มีด้วยเหรอไม่ต้องพูดเยอะไปชมครับเชิญ
คันแรกก็มาจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมขอให้บอกไปเลยนะครับว่าคันนี้เขาใส่อะไรบ้างครับ Endless Monoblock งบ สองแสน กว่านะฮะ Volk Racing ตัวนี้หายากมากๆในประเทศไทยมีไม่กี่ชุดยาง เอ ดี ศูนย์เก้า นะครับต้องบอกเลยครับสำหรับ Endless นะครับ เราให้ดูตัวแพงกันก่อน เดี๋ยวดูให้จบบอกเลยว่าทั้ง Endless ทั้ง Brembo อะไรฮิตกว่ากันราคาหลักหมื่นเบรกแท้มีไหมมีแน่นอนแต่ตอนนี้ดูหลัก สองแสน กว่ากันไปก่อนนะครับมาครบชุดแบบนี้การติดตั้งการไล่น้ำมันเบรกแม้กระทั่งน้ำมันเบรกผมใช้ Endless ทั้งหมดนะครับไม่มีผสมผสมแหมอยากให้ดูทรงคันนี้ครับรถเขาหล่อจริงๆครับผมโหลดโหดโหดโหลดสุดๆกับยาง เอ ดี ศูนย์เก้า นะครับแล้วก็มาคู่กันอยู่แล้วครับโวกกับ Endless เนี่ย จับคู่กันเมื่อไหร่ไฉไหลแน่นอน fitment เบียดเบียดสวยๆโชว์แบบนี้ แต่บอกก่อนนะทะเบียนเนี้ยเขามีแฝดสามนะครับไม่ต้องตกใจเอ๊ะทำไมคันนี้มันใส่อันนั้นทำไมคันนั้นมันใส่อันนี้ แก๊งนี้ เขาทะเบียนเดียวกันหมดโอ้โหโคตรหล่อโคตรโหดมาดูสายยุโรปกันบ้างมานะครับวันนี้จัดยุโรปคันนี้เลือกเป็น Brembo แท้ราคาเล้าย้ำเลยครับ Brembo ตัวนี้ราคาเล้าสี custom make นะครับปั๊มหน้า เอฟ ห้าสิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดของใหม่แกะกล่องนะครับแล้วก็ปั๊มหลังเลือกเป็น เอฟ สี่สิบ แท้ทั้งระบบนะครับจาน high carbon นะครับย้ำอีกทีเบรกตัวนี้บางคนงงราคานะครับทำไมน้าขาย สี่หมื่น ห้าหมื่น ทำไมนะบางชุดน้าขาย สองสามหมื่น ขอบสิบเจ็ดนะครับเริ่มต้นสองเก้าเก้านะครับไปจนถึงสามเก้าเก้าสำหรับขอบสิบเจ็ดนะนะครับมันอยู่ที่เกรดจานมันอยู่ที่ผ้าเบรกและมันอยู่ที่อุปกรณ์ส่วนควบนะครับไปจนถึงแพงสุดคือ สี่หมื่นเก้าพัน แท้แล้วคันนี้จับคู่กับล้อฟอร์แท้ด้วยออกกันเลยนะครับว่าสายยุโรปที่นี่ครบแล้วสบายกระเป๋านะครับให้ดูซะหน่อยว่าอ่ะคันนี้นอกจากใส่เบรกแล้วก็ทำอะไรกับเราบ้าง ล้อฟอร์แท้นะครับยางที่บอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วก็เบรก Brembo แท้ตรงรุ่นลูกค้าเคยใส่หก pot แบรนด์อื่นมานะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ happy มากเพราะบางทีนะครับใส่ปั๊มที่มันไม่ได้มาตรฐานและใหญ่ไปอ่ะเบรกมันลึกนะครับคันนี้บอกเลยว่าเบรกกระชับติดเท้ามาแล้วก็รุ่นยอดฮิตนะครับอีกหนึ่งรุ่นคือตัวนี้ครับ Membo Cayenne หรือ สิบแปด แซด นะครับเขาเรียกว่าแท้บิวคือของมือสองนะครับแล้วเอามาทำใหม่แต่ที่เนี่ยไม่ใช้จานกัดไม่ใช้การเซาะนะครับ จานฮับผมเป็นของใหม่ทั้งหมดมีรับประกันหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน สิบเจ็ด แซด ไม่ต้องถามผมไม่เชียร์ที่นี่ AZC เชียร์ สิบแปด แซด แล้วโดดไป ยี่สิบเอ็ด แซด เลยนะครับอ่ะสำหรับ สิบแปด แซด ยังคงขายอยู่และราคาเป็นโปรโมชั่นนะครับนะครับจีนเนี่ยสองกว่าแท้สี่ปลายนะครับมา เอ็น เลส อีกแล้ว เอ็น เลส อาทิตย์นี้เยอะมากนะครับย้ำอีกทีนะครับ เอ็น เลส ที่นี่ไม่มีปลอมนะฮะ ไม่มีเทพไม่มีเทียบ ขายแท้เท่านั้นเพราะนั้นใครถามหา เอ็น เลส ปลอมเนี่ยไปร้านอื่นเลยนะครับที่นี่สัญญาใจกับ เอ็น เลส Thailand ไว้นะครับ ถึงจะมีของก๊อปที่เหมือนเหมือนผมก็ไม่ขาย เอ็น เลส ที่นี่แท้เท่านั้นนะครับและอุปกรณ์ครบชุดจัดทรงจัดทรงลงล้อที่เดียวจบครบครับผมดูกันมาถึงครึ่งทางแล้วโอ้นะนี่หลักแสนก็มีสี่ห้าหมื่นนะก็มีของแท้เนี่ยราคามันวิ่งห่างกันขนาดนี้เดี๋ยวมีให้ชมอีกดูให้จบนะครับแหมราคานี้ครบทั้งสวยทั้งแรงมีจูนด้วยเอามา นี่ มาอีกแล้ว เมมโบแท้รุ่นใหม่ล่าสุดราคากำลังดีผมบอกเลยราคาดีมากๆนะครับถูกสุดสองเก้าเก้า แพงสุดจาก ห้าหมื่นห้าพัน ผมลดมาเหลือ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับใครสนใจบอกได้เลยนะครับมีรับประกันตลอดอายุการใช้งานโปรดระวังของปลอมเริ่มทะลักเข้ามาแล้วนะแต่ที่นี่แท้เท่านั้นแล้วมาที่เดียวครับจะสวยจะแรงนะครับลงลงลงลิ้นอ่ะแหมลงซะหน่อยอ่ะคันนี้ก็ทำหลายอย่างเดี๋ยวจะบอกเอานะ นะคุยเรื่องเบรกแล้วทำไมมีแบบของแต่งสวยๆอย่างอื่นด้วยให้ชมให้ชมนะครับให้ชมดูเบรกอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะเบื่อนะครับมาต่อมาอีกแล้ว เอเลส นะครับย้ำนะครับ ตัวแทนจำหน่ายถูกต้องอุปกรณ์ผมใช้ เอเลส ทั้งหมดอันนี้ย้ำนะใครดูถึงตรงนี้คุณได้ประโยชน์แน่ ตอนนี้เขามีปั๊มแท้จานปลอมแล้วนะ หลายหลายร้านแม่งสั่งปั๊มแท้แล้วไปทำจานปลอมระวังด้วยถามให้ดีตอนซื้อนะครับนะนี่และอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตที่ตอนนี้ราคากำลังเร้าใจ ที่อื่น เก้าหมื่นห้าพัน ผมจัดโปรให้นะครับคู่หน้า ซี ที เอส วี แต่คันนี้เลือกครบชุดนะครับราคาโปร ซี ที เอส วี Cadillac แท้นะครับหน้าหลังรวมเบรกมือไฟฟ้าจานของใหม่ครับของใหม่ทุกอย่างของใหม่หมด จาก หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ย้ำนะตอนนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ขายเลยนะครับถ้าปลอมนะลดไปอีก ห้าหมื่น นะครับแต่ใส่แท้เถอะ หนีกันไม่เยอะนะครับตอนนี้ราคาเร้าใจโดยเฉพาะคู่หน้านะครับจาก แปดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ผมลงมาเหลือแค่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับใครสนใจทักมาสำหรับ Membo ซี ที เอส วี นะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้บางคนบอกเอ๊ะ ซี ที เอส วี มันคืออะไรไอ้ Cadillac มันคืออะไร ของเก่าหรือของใหม่นะครับ ตอนนี้เก่าบิวเนี่ยน่าจะหมดโลกแล้วนะครับ ผมขายเป็นของใหม่สั่งปั๊มมาแล้วจานฮับขา ซี เอ็น ซี ทุกอย่างผมไม่มีเป็นงานตัดต่อนะครับ ใช้ของใหม่ทั้งหมดนะครับ แท้บอกแท้ ปลอมบอกปลอม ชัดเจนมา โอ้โห คันนี้ N l e s อีกแล้ว แต่คันนี้เขาทำแรงด้วยนะครับ เคยใส่ล้อไปแล้ว เคยโหลดไปแล้ว วันนี้มาเติมเบรกบอกมีราคา มี N l e s ตัวไหนที่แบบราคาเร้าๆไหม ไม่เป็นไรครับ ผมเลือกตัวนี้มาให้มีอยู่ในสต็อกพอดีนะครับ ไม่ใช่คาลิเปอร์เหลี่ยมราคาก็จะย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับ แล้วจัดเรื่องของความแรงไม่ว่าจะเป็นชุด intake ชุด downpipe พร้อมจูนชุดอินเตอร์ blow off valve ที่นี่มีครบถึงบอกไง แต่งรถไม่ต้องตะเวนหลายร้านครับ มา AZC ทุกอย่างครบจบที่เดียวนะครับ แล้วยิ่งเป็น Honda แล้วปีนี้เนี่ย ทั้ง Honda ทั้งยุโรปเราจัดหนักจัดเต็มราคาเร้าใจแน่นอนลองแวะมาครับ นะฮะนี่แล้วดู โอ้โห สวยงาม โอเคนะครับ
ไงครับ พอไหมสำหรับคลิปนี้นะ หลักแสนมีแล้ว เดี๋ยวสัญญาคลิปหน้ากดหัวใจให้ผมก่อน กดหัวใจกดแชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆ คลิปหน้าจะพาไปชมเบรกแท้หลักหมื่น แล้วจะเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าแท้เทียมเทพต่างกันอย่างไร ขอให้คลิปนี้ยอดเยอะๆ แชร์ไปเยอะๆ ถ้าคลิปนี้คนดูเยอะกระแสตอบรับคอมเมนต์มาเยอะคลิปหน้าเดี๋ยววางให้ดูจะๆเลยว่าแท้เทียบเทพต่างกันยังไง รอชมไอ้เบรกอันละหมื่นสองหมื่นน่ะมันใช้ได้หรือเปล่าคลิปหน้าได้เห็นแน่นอนไปก่อน สวัสดี